วันนี้หิมะตก ตามที่พยากรณ์อากาศนะคะ กลับจากทำงานก็มาทำน้ำพริกปลาแซลมอน ปลาแซลมอนนี้เราตกที่บ้านตากอากาศนะคะ แล้วก็รมควันไว้แล้วก็ใส่ช่องฟรีซ ก็เลยเอาออกมาทำพริกที่มันเป็นผงค่ะ น้ำพริก ทุกอย่างเอาเครื่องใส่เครื่องพร้อมกันหมดนะคะ เพราะเราจะคั่วใส่กันเลย นี่แค่สองชิ้นนะคะ ได้เยอะมากเลย ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก แล้วก็กระเทียม แล้วก็หัวหอม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ทำให้มันแห้งเพราะว่ามันจะเอาไว้ได้นาน กินกับข้าวสวยอร่อยค่ะ เป็นน้ำพริกผงไป ปลาแซลมอนน้ำจืดเนาะ มันก็เป็นสีนี้ ถ้าเป็นปลาแซลมอนที่เขากินสดๆ มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง เหมือนเขาเลี้ยงมาค่ะ การเลี้ยงมามันก็ต้องให้อาหารปลาแบบให้มีสีก็ได้นะ เพราะว่าสีแต่ละปลาแซลมอนที่เราทานสีมันสวยเกินน่ะ อันนี้ปลาแซลมอนน้ำจืดนะคะ ที่บ้านพักตากอากาศ ใส่พริกปาปริก้าลงไปอีก อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ ใส่ให้มันเป็นสีแดง โอ้ หอมเลยนะคะ เอาขิงใส่ด้วยนะคะ ขิง ตะไคร้ แล้วก็อะไรนะ ขมิ้น สมุนไพรใส่หมดค่ะ ผัดให้มันแห้งแล้วมันจะได้นาน กินกับข้าวสวยอร่อยค่ะ หอมใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูด ตะไคร้ กระเทียม หอมหัวใหญ่ ขิง แล้วก็ขมิ้น แล้วก็ผงปาปริก้า แล้วก็พริกสด ไม่มีตำนะคะ คือทำให้มันสุกใส่กันเลย ใส่พร้อมกันหมดเลย ไม่มีเจียว ไม่มีอะไรค่ะ นี่ปลาแซลมอนแค่2ชิ้นนะคะ เป็นตัวมันก็น่าจะประมาณ 6-7 โลนี่แหละ ของปีที่แล้วอ่ะ ก็เลยจะเอาออกมากิน ให้มันหมด ปีนี้เราไม่ได้ตกหรอกค่ะ เพื่อนบ้านเขาตกให้ ตกแล้วเขาแบ่งกัน ส่วนตัวไม่ค่อยได้ตกปลา เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานตกปลาแซลมอนนั่งทั้งวันทั้งคืน เพื่อนบ้านนะเขาตกได้เยอะ เขาก็แบ่งให้ตั้งหลายโลอ่ะ พวกหลานๆเขาก็ไม่ชอบ มีแต่เราอ่ะชอบ เพราะเราเอามาทำเป็นน้ำพริกผง อาหารไทยมันดัดแปลงได้หลายอย่างนะคะ ทำเป็นน้ำพริกก็ได้ ทำน้ำพริกแล้วมันไว้ได้นานดี เวลาเราไปกับรถบ้านอ่ะ มันง่ายนะคะ แค่หุงแค่ข้าวก็ได้กินแล้ว ปีนี้แฟนเขาซื้อเต็นท์มาใส่ข้างๆอ่ะ ข้างๆบ้าน รถบ้านอ่ะ เหมือนครัวเลยอ่ะ เราก็จะได้ทำกับข้าว ข้างนอก ปีนี้สนุกเลยล่ะค่ะ จะลากไปทุกที่เลย เราก็ไม่ได้ลากไปไกลหรอกค่ะ ลากในโซนนี้แหละ เจอที่สวยๆแล้วก็พัก แล้วก็มีเพื่อนแล้วก็พัก หอมมากเลยค่ะทุกคน ใส่เกลือนะคะ ไม่มีปลาร้าใส่เกลือใส่อะไรอะ ซอสนิดหน่อย